สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกนะคะ วันนี้เราจะมาเดินดูต้นไม้กัน มีไก่ตัวงามนะคะ มีเพชรพันล้าน แล้วก็ม้ากันตะกะ นี่ม้ากันตะกะนะคะ มีกระถางเล็กๆด้วย เป็นไม้แยกหน่อค่ะ ต้นใหญ่เขามีนะคะ ต้นใหญ่นี้350ค่ะ เนี่ยค่ะ มี300ต้นละ300นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินดูมุมนี้กัน ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่ขุนแผนหรือเปล่า มีชายชน ชายชนกระถางละ400ค่ะ รวมค่าส่ง มี450อันนี้ต้นใหญ่ แล้วก็มียอดโผล่มาแล้วด้วย ต้นนี้เป็นพระพันวษาค่ะ พระพันวษาแดง มีเสือพลานค่ะ เสือพลาน ต้นละ800โตไวมากๆ มี2ต้นค่ะ นี่ ขนกลายไทย พญาพันวางต้นใหญ่ค่ะ ต้นนี้ประมาณ50-60 เซนติเมตรค่ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เบ้อเร่อ ตัวนี้เป็นไข่มุกอันดามันค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้แยก กวักมรกตด่างก็มีนะคะ เผื่อใครสนใจ นี่ม้ากันตะกะ ตัวนี้ไม่ทราบว่า เป็นฮองเฮาหรือเป็น อะไรไม่รู้ กะเดียวนะบ่ เรียกว่านี่เดินอยู่ น่าว่ามาเปล่าออกน่าว่า นี่ทหารค่ะ ทหารพลาน ยาวๆ ทหารพลานน่าจะ30 เซนติเมตร นี่ก็มีค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ250ค่ะ มี2กระถางเหลือ2กระถางแล้วนะคะ นี่เป็นบอนกาบค่ะบอนกาบ250เหมือนกัน ต้นละ250ต้นนี้เป็น กวนอูนะคะ กวนอู เป็นบอนตัดจอมค่ะ250รวมส่ง ปีกกินนารี ปีกกินนารี ดูช้าๆเผื่อใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เป็นนางไหมค่ะ เราจะมาดูต้นเล็กๆกัน เล็กๆพวกนี้จะขายต้นละ50 ถึง 80 บาทนะคะ ก็ปีกกินนารีเขามีหลายต้นอยู่ค่ะ ต้นละ200บ้าง150บ้าง ไก่ราชาวดีค่ะ ต้นกำลังสวย ถึงน้องจะเล็กน้องก็กัดสีแล้วนะคะ ไก่ราชาวดีต้นนี้พญาพันวังค่ะ กระถางเล็กๆ มีเสน่ห์จันทร์ด้วยนะคะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงค่ะกระถางละ100เสน่ห์จันทร์แดง ก็จะเป็นนางไหมนางไหมกระถางละ50 บาท แถวนี้กระถางละ50ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไก่อมรินทร์ค่ะ อันนี้จะเป็นพระปันภาษาเขียว หรือคุณศรีวิชัยไม่แน่ใจนะคะน่าจะเป็นคุณศรีวิชัยเป็นบอนตัดจอมค่ะ มีหลายต้นตรงนี้ขายต้นละ100มเหสวนมเหสวนนี่เหลือไม่เยอะแล้ว เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพระยาเสวต พระยาเสวตใบเล็กค่ะใบกลมๆนี่จะเป็นกลไลแบบคันนะคะครับ ตรงเมื่อกี้ จะใบใหญ่กว่า แต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นพุ่ม ขยันแตกหน่อนะคะหน่อเขาจะแตกดีกว่า นี่หงโยก หงโยกนี่มี2ต้นค่ะเนี่ย มาเหสวนค่ะ มาเหสวนนี่ขายละต้นละ100นะคะ นี่ใช้ดูอันนี้ อันนี้ยังไม่ปล่อยนะคะ เป็นพญาไกรสรศรีราช เป็นพญาไกรสรศรีราชแล้วก็ อันนี้จะเป็นขุนแผน เอ้ยไม่ใช่ เป็น พระทางซัมชัง นี่คือ พญาไกรสรศรีราช ยังไม่ปล่อยนะคะ เพิ่งเอาลงกระถางไว้น้องยังเล็กอยู่ เป็นไม้มงคลเขามีค่ะ นี่เป็นไผ่ฟิลิปปินส์ต้นละ100อันนี้เป็นเศรษฐีอะไรสักอย่าง เศรษฐีรวยทรัพย์ต้นละ400นี่แดงสุริยนต์ค่ะ แดงสุริยนต์มี นี่ต้นนี้ใบใหญ่ มีหลายต้นมีหน่อด้วย มีหน่อด้วย นี่มีต้นเดียว แล้วเขามีอะไรไม่รู้โผล่มาด้วยเนี่ย แล้วมาดูต้นนี้นะคะ เป็นบอนตัดจอมเหมือนกันค่ะ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึง200ขุนศรีวิชัยใบแดงแป๊บเลย นี่ ใบเขาจะฉีกๆ มีเพชรเฉดสีด้วยค่ะ เพชรเฉดสีขายอยู่700ค่ะ รวมค่าส่งแล้ว เพชรเฉดสีแล้วก็มีเลมอน เลมอนขายต้นละ200ค่ะ ปลูกลงดินหมดเลยนะคะ เน้นปลูกลงดิน เมจิกเขามีค่ะ เมจิกบอนถ้วย บอนทอง บอนทองนี่ก็ขายนะคะ ขายอยู่700เหมือนกัน บอนกระดาษด่าง กระดาษด่าง นี่ ต้นละ400เล็กๆนะคะ เล็กๆต้นละ400แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ขายอยู่800ค่ะ รวมส่ง แล้วก็ ต้นด้านในโน้น800เหมือนกัน ต้นนี้ก็800ค่ะ รวมค่าส่งแล้วนะคะ มีต้นละ150ค่ะ ถุงเงินถุงทอง ไซส์ใหญ่เขามีนะคะ ไข่ราชาวดี นี่กัดสีแต่มีใบเดียว อันนี้มีสองใบ เป็นจันฉายค่ะ จันฉายราคาตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 นะคะ ขึ้นอยู่กับฟอร์ม ส่วนใหญ่ก็จะมีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง ดำๆนี่ก็จะเป็น ไก่ราชาวดีค่ะ ส่วนตัวนี้ไก่อมรินทร์นะคะ ราคาขายอยู่ 450 ไข่อมรินทร์ อันนี้นางวารีค่ะ นางวารีมีสามกระถาง นี่ก็เป็นไก่อมรินทร์เหมือนกันค่ะ เริ่มขัดสีแล้ว ไข่อมรินทร์ แล้วก็มีหงสุวรรณ หงสุวรรณ ขายอยู่ 200 รวมส่งค่ะ หงสุวรรณ นี่ค่ะ ไก่ตัวงาม มีตั้งแบบไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่นะคะ แล้วแต่ใครสนใจแบบไหน สอบถามกันได้นะคะ หรือถ้าอยากได้แบบนี้ แบบนี้ก็สวยค่ะ ขายกระถางละแค่ 400 บาทค่ะ มีน่าจะเกือบ 10 ต้นแหละ 400 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 นะคะ เป็นฮกหลงค่ะ มีอยู่หลายกระถาง เพาะพันธุ์เองทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้เขาขายนะคะ เอาเป็นแม่พันธุ์ได้เลย นี่เป็นบอนกระดาษด่าง ด่างสวยมากต้นเนี้ย ต้นนี้ขายอยู่ 1,500 บาทค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ